เราก็เดินทางมาถึงทางแยก ที่เลี้ยวเข้าสู่ คอนพะเพ็งนะครับ นี่ครับ จะเดินข้าม คอนพะเพ็งครับมีป้ายบอกถ้ามาจาก ปากเซ นี่ครับก็มี ร้านอาหารอยู่ ทางด้านนี้ โอเคครับ เราเข้าไปดูทางด้านในครับ ครับ เส้นทางสู่ น้ำตกคอนพะเพ็งครับ ตาดคอนพะเพ็ง เลี้ยวขวาเป็นวัด ตรงไปครับ ประตูใหญ่ๆตรงนั้นใช่ไหมหนอ อุทยาน น้ำตก ตาดคอนพะเพ็ง ครับ นะครับอุทยานน้ำตก คอนพะเพ็ง ไอ ซื้อปีตรง บ่หนีเลยเป็นบ่
บ่ซื้อแต่ปี้ฝากรถ5,000
อัน
กีบ
ปีฝากรถ5,000 กีบ
โดย
คือถ้าเอารถเข้าไปต้องไอซื้อปีฝากรถ
โดย
อ๋อ5,000 กีบ สอง5,000 กีบ
โดย
โด
ขอบใจ
ย ครับเดินทางกันต่อ ซื้อปี้ ฝาก รถ เป็นปี้รถครับ 5,000 กีบ 5,000 กีบ ทางเข้าทางเข้า ทางเข้าครับ ถึงแล้วครับ น้ำตกคอนพะเพ็งทางเข้าบริเวณทางเข้าน้ำตกคอนพะเพ็ง โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง บริเวณ ที่จอดรถด้านหน้าที่จะเข้าสู่ตัวน้ำตก คอนพะเพ็งครับ นี่ครับ บริเวณนี้ก็จอดรถด้านหน้าก็เสียค่ารถ จะเข้ามาก็ 5,000 กีบครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ด้านใน ตัวน้ำตก คอนพะเพ็งครับ ก็ ครับ น้ำตกคอนพะเพ็ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไข่มุกของแม่น้ำของ ครับประตูด้านหน้าก็จะเป็น นะครับ นี่ครับประตูด้านหน้า น้ำตก พะเพ็ง ครับ นะครับ คอนพะเพ็ง น้องน้ำตกไปทางใดตรงไปเลยป่ะ ครับก็ ถามน้องเขาบอกว่าน้ำตกเดินตรงไปข้างหน้าเลยครับ ตรงนี้ก็จะมี ห้องน้ำอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ส่วนด้านนี้ก็ ขาย อาหารเครื่องดื่ม ครับ ก็มี ที่ ให้ดูก็จะมี
ชาเย็นไหมคะ
ที่
ชาเย็นไหมคะ
อืม
บ่
บ่ได้หรอ
มันตายแล้วก็มีบ่นั่น
ศุลกากรเขาตรวจ เขาตรวจรถ
บ่ล้านต่อไปเขาอ้อมได้บ่ฮึเอาเฮ็ดอ้อม
ว้าย ได้
เอ๊ะเจ้าเอาและบ่อัน
เนาะ
นี่หยังก่อนเนี่ยตัวหยังก่อน
อ้อมกระหอกอะ กระหอกครับ
ตัวหอก
ใช่ใช่เย็นเอา
บ่ที่หาติดต่อกระหอกไปอ้อมให้นะครับเนี่ย
อืม
เนี่ย
ตัว
เจ้าเสียวไปหา
เงินครับ อ้อมกระหอกครับ
ไปอ้อมบ้านเฮาอ้อมบ้านเฮา
เขาไฟหาเลยดิ
บ่มันกระหอกดอนบ่เป็นหยังครับ
โอ้ย กระหอกดอนบ่เนี่ย
นี่เลย กระหอกดอนสายแดงทั้งไงครับ
บ่ได้กระหอกดอนบ่ได้
โอ้ยเดี๋ยว
เขาใคร
เอากระดอกแดงได้อยู่
จักตัวนี่ อุ้ย
เจ๊ครับอย่าซื้อชีวิต
บอกข่อยอยากซื้อปล่อยไหม
อย่าซื้อชีวิตคนไปหรอกครับเพราะว่ามีสมเงินที่ซื้อไว้อยู่นะเพราะว่าเจล่า
ครับตัวนี้ก็เป็น
กับเฮียแอร์เนี่ยมันนี่ปล่อยชีวิต
กระรอกแดง
สัตว์นะครับก็หมายเอาสิจ้ะผมขอชีวิตสัตว์พวกนี้ซะเพราะว่าเจจะซื้อไปหมดเลยเนาะ
อัน
เขาเอามองไหมซะ
สิเอาไปมองปล่อยไหมมอง
ครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ เดินทางสู่ด้านใน หัวน้ำตก น้ำตก ครับ เมื่อกี้ก็เป็นกระรอกแดง ครับ ก็ นี่ครับประตู อีกชั้นหนึ่งสู่ น้ำตก น้ำตกน้ำตก อันสบายดี
มาจากคนเด้
มาคนเดียว
คนหนาว
คนไทย
คือปีของมันเลยนะ
สวัสดีเงิน สบายดีคนไทย คนไทยเว้าลาวเท่าไหร่คนไทยเว้าลาว คนเดียว
ไทยบอกเล่า30,000ไทยสด50มาจากคน
<laughs> มาคนเดียว
โอ้มาคนเดียว
<laughs>
คนเดียว มาคนเดียวสิม่วนบ่
ประมวลตามภาษาคนเดียวแหละ <laughs> โดย
ม่วนคือกันเนาะ ตามภาษาคนเดียวหั่นน่ะ
โอ เค ครับ เรามุ่งหน้าต่อสู่ด้านในด้านใน
คนลาวชื่อญี่ปุ่นว่ะ
ขอบใจ
โดย โอเคครับได้ปี้ผ่านเข้ามาแล้ว ก็ต่างชาติอยู่ที่ 30,000 กีบครับ ก็คนไทยก็ต่างชาติก็ 30,000 กีบ ครับ มุ่งหน้าสู่ คอนพะเพ็ง ปึ๊บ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  ครับ น้ำตกน่าจะอยู่ทางด้านฝั่งทางด้านนี้ครับ ได้ยินเสียง อยากอยู่วันนี้ก็อากาศร้อนครับ ด้านบนก็ อันนี้ ไม่มันนี่โคตรวะ
ต้นไม้มณีโคเจ้ากราบไหว้ขอพรเด้อชุดละ10,000
อ๋อ
กีบ 20 บาท
โดย
ชุด
เดี๋ยวเมือง
บายสีเจ้าชุดบายสีกราบไหว้สวยๆ10,000
อ๋อ
กีบ 20 บาทเจ้า
หายกัน
ขึ้นกราบขึ้นไหว้ขอพร
อืม
มองคิดถูกด้วยเจ้า
อืม นี่ครับจุดธูป
โอ้ยจะไปปานค่ายกับบ่หลายรอบแน่เลย
นี่ครับเราจุดธูปแล้ว ไปไหว้กัน นะครับต้นไม้ มณีโคตร ไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นสีตายปลายสีเป็น ต้นสีตายปลายสีเป็น ครับไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม้ศักดิ์สิทธิ์
ลงไปคอนลงทางนี้เลยมันบอก โอ้หันเด็กตกบุ่มบุ่มอยู่หันเด็ก
ตัวรีมาให้หาข้างพี่เลย
เออเดี๋ยว
นี้ก็เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม้ มณีโคตรนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู ด้านในครับ นี่ครับเมื่อก่อนก็ ตั้งอยู่ที่ใจกลางตัว น้ำตกครับ แต่เมื่อเกิดการโค่นลงก็ นะครับนำมาไว้ที่นี่ ต้นไม้
Est un arbre sacré, un seul et unique dans le monde,
ไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไม้มณีโคตร นะครับ
qui est resté en gros, je pense que c'est le
นะครับก็จะ เป็นประมาณนี้ศาลาที่ตั้ง ของ ไม้มณีโคตร ครับ นี่ครับ ไม้มณีโคตรก็ล้มนอนอยู่ที่นี่ครับ ไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้นชี้ตายปลายชี้เป็น ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ลงไปดูน้ำตกคอนพะเพ็งครับ หลังจากที่เราไหว้ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ลงสู่น้ำตกคอนพะเพ็ง นะครับ อุทยานน้ำตกคอนพะเพ็ง ดูฝั่งนี้ก่อน ดูฝั่งนี้ก่อน ครับด้านนี้ก็มี เป็น <laughs> ร้าน อาหาร ขายเครื่องดื่มขายอาหารครับ อันนี้เป็นไม้อันนั้นเลยไม้มันนี่คนเล่นบ่
โดย
ตัวนี้เห็นบ่
ด้วย
อ๋อ ตัวนี้เป็นเพิ่นตัดออกจากต้นมันมาเนาะ
โดยต้นเหงามัน
อ๋อ นี่ครับ
มาทีละนึกเขาจะทายคือ
ครับนี่ครับก็เป็นต้นไม้ ศักดิ์สิทธิ์เป็นเนื้อไม้ของไม้มณีโคตรครับ อันนี้ว่าแมนเนาะแมนตาอันนี้ทั้งทึ่งเนาะต้น
บ่แม่ โดยแม่แต่ตัวเทิง
แมนตาตัวทึ่ง นะครับ ก็นำมาไว้ที่นี่ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันครับ อยู่ที่น้ำตกคอนพะเพ็ง นี่ครับ น้ำตก ป้ายอุทยานน้ำตก คอนพะเพ็ง นะครับ เราอยู่ที่ น้ำตกคอนพะเพ็งครับตอนนี้ นะครับ อุทยานน้ำตกคอนพะเพ็งครับ บรรยากาศช่วงกลางวันครับ ที่น้ำตกคอนพะเพ็ง ก็ไหลลงสู่ด้านล่างตรงนู้นครับ ตรงนู้นก็จะมี น่าจะเป็นร้านอาหารอีกที่หนึ่ง ก็จะมีจุดชมวิวจุดนี้ โอเคครับก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเดิน ดูด้านบน กันอีกว่าเป็นยังไงเดินต่อ อีกสักหน่อยครับ นี่ครับบริเวณ ด้านใน อุทยาน แห่งชาติ อุทยานน้ำตก ฝรั่งเยอะครับ ฝรั่ง นี่ครับ เราก็ เดินดูน้ำตก นะครับเส้นทางเดิน ไปชมน้ำตก คอนพะเพ็งอีกจุดหนึ่ง อากาศก็ร้อนครับวันนี้ นี่ครับ น้ำตกคอนพะเพ็ง ที่ เมืองโขงลาวใต้ครับ ครับเราเดินเข้ามาตรงนี้ก็ โซนนี้ก็เป็นโซน ก็เป็นร้านอาหารครับที่อยู่ด้านหลังเราตรงนี้ เดี๋ยวเราเดิน ดูด้านหน้า ครับ นี่ครับน้ำตก เรายังอยู่ใน บริเวณของน้ำตกคอนพะเพ็งครับ ครับจุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับ ของน้ำตกคอนพะเพ็ง ก็นักท่องเที่ยวก็มา ถ่ายรูปบริเวณ ที่จุดนี้ครับ ด้านล่างที่เราเห็นตรงนั้นก็จะมีคนหาปลาครับ ตรงนั้น โอเคโอเค เราจะเดินไปดู อีก จุดหนึ่งทาง ฝั่งด้านโน้นครับ ศาลาชมวิว ครับ ศาลาชมวิว ศาลาชมวิว โอ้กว้างครับบริเวณพื้นที่น้ำตกคอนพะเพ็ง นี่ครับ น้ำตกตาดคอนพะเพ็ง นี่ครับ เรามาถึงแล้วครับ น้ำตกตาดคอนพะเพ็ง นี่ครับ บรรยากาศช่วงกลางวัน ครับเที่ยงวัน ที่คอนพะเพ็ง ก็ นี่ครับ ด้านล่างตรงนี้ จะมีคนหาปลา ครับนี่ก็ เป็น จุดชมวิว น้ำตกคอนพะเพ็ง อีกจุดหนึ่งครับ เป็นศาลาจุดชมวิว ครับ ที่เราเดินมาก็ มีตรงนั้นที่หนึ่งแล้วก็ตรงที่ ต้นไม้มณีโคตรครับ แถวทางเข้า ก็เป็นจุดหนึ่งแต่ว่าจุดนี้ก็อยู่ไกลอยู่ครับ น้ำตกคอนพะเพ็ง โอเคครับ นี่ครับ คนกำลังหาปลาอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ นี่ครับ3 คน กำลังหาปลาอยู่ที่น้ำตก ตาดคอนพะเพ็ง โอเคครับเดี๋ยวเรา ออกเดินทางกันต่อ ครับออกเดินทางกันต่อเดินทางกันต่อ นะครับ วันนี้ก็ นะครับ นักท่องเที่ยวก็ มาเยอะใช้ได้ครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราก็ จะเดินทางออกจาก น้ำตกคอนพะเพ็ง มุ่งหน้าสู่ ปากเซครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมา เจอกันบนเส้นทางการเดินทางมุ่งสู่ปากเซครับ